แอฟ ทักษอรโผล่กลางไอจีผู้กำกับอ๋อหลังมาร่วมงานคุณพ่อทุกคืน ล่าสุดนั้นแอฟได้โผล่คอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของผู้กำกับอ๋อหลังมาร่วมงานศพคุณพ่อทุกคืน ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวพักสุขเจริญ หลังแอฟ ทักษอรได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ซึ่งงานสวดอภิธรรมได้ผ่านไปแล้ว3คืน มีเพื่อนร่วมวงการและคนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวัน ล่าสุดนั้นผู้กำกับอ๋อซึ่งเป็นอดีตคนรักของแอฟได้โพสต์รูปภาพมีข้อความว่าช่วงนี้คนที่เคารพรักมากๆได้จากกันไปติดๆกัน แต่ก็ได้พยายามคิดว่าคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ช้าหรือเร็ว เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม ความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครหนีพ้น เวลาที่คนที่เรารักจากไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย ก็คิดว่าเขาไม่ได้หายไปไหน แค่เขาได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ดีแล้ว เขามีความสุข ที่ที่ไม่มีความวุ่นวายเหมือนโลกในปัจจุบัน และวันหนึ่งเราก็จะตามเขาไปเช่นกัน เพราะยังไงเขาก็ไม่มีวันฟื้นกลับมา คนที่อยู่ต่างหากต้องใช้ชีวิตต่อไปและมีคนรอบข้างที่เราต้องคอยดูแล สู่สุคติสัมปรายภพนะครับคุณพ่อ ผู้ชายที่ใจดีที่สุดและอบอุ่นเสมอสำหรับลูกๆ เคารพรักคุณพ่อเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพักสุขเจริญด้วยครับ แอฟได้เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมขอบคุณพี่อ๋อและครอบครัวค่ะ บอกเลยว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆของทั้งคู่ แม้จะเลิกกันไปนานมากแล้ว